กะสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ว่าสิเป็น FC ทั้งฝั่งลาว ทั้งฝั่งไทย ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสาวแก้วบ้านเฮาอีกแล้ว โดยมื้อนี้สาวแก้วกะมาบ้านน้องแดงเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ โดยสาวแก้วก็สิไปทักทาย เข้าไปทักทายสบายดีน้องแดงกันเลย กะสบายดี สวัสดีเทื่อหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้สาวแก้วกะมาฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือนของน้องแดงน้อยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยสาวแก้วก็สิมาหาน้องน้อย น้องแดงน้อยเพิ่นคือเก่าคือเดิมแน่ๆ เนาะ โดย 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 มื้อนี้ก็คือเห็นนั่นว่า สาวใบ้เพิ่นมาดินนำน้องแดงน้อยบ่มื้อนี้เนาะ โดย พ้อทั้งสาวแพรว สาวใบ้ แล้วก็น้องแดงเพิ่นเนาะ โดย สบายดี สบายดีน้องแดง
สบายดีสาวแก้ว
โดย สบายดีไหมลูก เจ้าคือบ่ปาก บ่ เจ้าคือบ่ปาก ฮะ โดย น้องเพิ่นปากบ่เก่ง ป้า มื้อนี้สาวแพรวมาดินนำบ่มื้อนี้ โอ้ มาดินนำนี่บ่ อ๋อ โอ้ เพิ่นเว้าหยังน้องแดง เจ้าเข้าใจอยู่บ่เพิ่นเว้า
เพิ่นว่าเฮาเข้าโรงเรียนอยู่พี้ แล้วบัดนี้ไปย้ายไปพุ้น หรือว่ามาย้ายพี้แหละ
เออ เข้าโรงเรียนน่ะบ่
โดย เข้าแล้ว เฮาออกแล้ว
โอ้ ตะกี้
แม่น
โอ้ อันนี้ก็เข้าโรงเรียนอยู่บ่ซะ
บ่ บ่ได้เข้า
อ๋อ อันนี้ นี่เข้าอยู่พี้ เก่งบ่นี่ โอ้ โดย โดย สาวใบ้ คือว่าสาวแพรวเพิ่นเว้าเรื่องราวของที่ว่าน้องแดงเฮียนตะกี้บ่ โดย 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 หากเจ้าก็คุยกันก็พอเข้าใจแน่อยู่บ่
ก็เข้าใจอยู่
โดย เพราะว่าเฮาก็ดึกแน่เด้เนาะ
แม่น
อ๋อ แม่น
ก็บ่ดื้อปานใด คือแม่เพิ่นได้เลย
โดย เพราะว่ากับน้องแดงก็ไคกูเอื้อยอยู่เนาะ เพราะว่าน้องแดงอยู่ใกล้ เอื้อยก็หากับพ่อเพิ่น มาดินนำกันแต่เช้าพุ้นบ่
บ่ เฮาหาก็มานี่นะ
โดย พากันกินข้าวกินน้ำนะบ่เจ้านะ
กินแล้ว
โดย อันนี้กินข้าวแล้ว ย่างไป โอ้ โอ้ เพิ่นเว้าเรื่องราวของที่ว่าน้องแดงน้อยย่างไปโรงเรียนบ่
แม่น
โดย โดยโดยโดยเพิ่นก็อยากสอนเพิ่นแม่นเนาะ ว่าน้องแดงน้อยไปโรงเรียนตะกี้เพิ่นว่าย่างไปเพิ่นว่า
แม่น บางเทื่อก็ขี่รถบางเทื่อเราก็ย่าง
อ๋อ โอ้
ทาง
เรียนบ้านนี่บ่
แม่น
โอ้โดยโดยโดย กินข้าวกับหยังมื้อนี้ กินกับหยัง เพิ่นกินกับหยังน้องแดง ถามเพิ่นน่ะ
กินกับไข่ไก่ ทอดไข่ไก่
กับไข่ไก่บ่ เออ ไข่ไก่ อ๋อ
ไข่ไก่
ของอันนี้น่ะน้อยบ่ เออ ของน้องแดงน้อยเพิ่นว่า
ผสมกัน เอาเป็นแผงละน้อย
ซี้นอันไข่นั่นบ่กินบ่นี่ โอ้
น้องเพิ่นกิน
โดย น้องเพิ่นบ่มักไข่
แม่น
โดย นี่ ตีโลดบ่ อย่ามันเด็กน้อย อ้อ
อ่ะ
เวลาแบบบัดนี้คักแล้วเนาะน้องแดง เพราะว่าเวลาอยากไปไสกะขี่รถถีบไปเรื่องกับน้องแพรวเนาะ คนละคัน <laughs> มื้อนี้น้องแดงอยู่เฮือนผู้เดียวบ่
โดย
แม่ไปทางใดซะ
แม่ไปลกกาซอยแม่เฒ่า
โอ้ แม่ไปลกกาบ่ พ่อเด้ซะ
พ่อไปสามหมอไผ่
อ๋อ น้องๆ ก็ไปลกกาบ่
แม่น
โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอันว่าแม่ของน้องแดงก็ไปลกกา น้องก็ไปลกกา น้องแดงอยู่เฮือนคนเดียว
แม่น
โดย นึ่งข้าวนึ่งน้ำถ่าพ่อถ่าแม่
โดย
โดย แบบเพิ่นไปแบบซี่เนาะ น้องแดงอยู่เฮือน น้องแดงก็ต้องนึ่งข้าวนึ่งน้ำถ่า เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถ่าเด้อ โดย โดย แบบเพิ่นมาเมื่อยๆ เพิ่นจั่งมีอยู่มีกินก็มีแฮงเนาะ เห็นบ่แล้วเรียบร้อยเบิดแล้วมื้อนี้
โดย
น้องนี่ อ้าว น้อง น้อง โดย
จำแฮง
โดย บ่
ถือ คำใหญ่
เพราะว่าสาวแก้วบ่เข้าใจ หากแต่ว่าน้องแดงพากย์ให้ได้เนาะ โอ้ น้องแดงพัฒนาได้ น้องแดงนี่พากย์ภาษาใบ้ก็เป็น <laughs> คือบ่ไปลกกะอันนี้
ไปอยู่เฮือน เขามาเฮ็ดห้องน้ำ
โอ้ อันนี้ก็ลำหน้าไวบ่ อันนี้นะไวบ่นี่ โอ้เราน้องแดงลำหน้าไว เยี่ยมนะบ่นี่นะ ลำบ่ โอ้
ดำนาไว้
โอ้
ดำนาไว้
เยี่ยมได้บ่อันนี้เด้อสะอันนี้เนี่ย คอยบ่อยนะ
ก็
ไว้คือกัน
ไว้คือกัน
โอ้ เยี่ยมคือกันเบิดชองคนเลย โอ้เยี่ยมเบิดชอง ถ้าไปรับจ้างน่ะไปนำกันบ่
บ่เพิ่นเอาน้อง
เออเพิ่นน่ะบ่ได้ไป
โดยไปกับแม่เพิ่น
โดย โดยเพราะว่าคันเพิ่นไปแบบบ่มีผัวน้องเนาะ
แม่นแม่
โอ้โดย
เข้ามาแม่เตี้ยมันว่ะ
โอ้เพิ่นเอิ้นน้องเพิ่น มาแม่นาง
แล้วห้องน้องแล้วเข้ามา กลัวได้เหรอวะ
โอ้ยยันรถต่ำ
เว้าอะไร
โอ้เป็นห่วงน้อง แม่นเพิ่นเป็นห่วงน้องเพิ่นเพิ่นย่านนั้นรถตามน้องเพิ่น โอ้ อืม โอ้มาดินน้ำน้องแรงนี่น้องแดงอยู่คนเดียวมีเนาะ เด้อ
แต่เก่าอยู่
บ่ม่วนเออ
สามคน
เออ
บางมือก็บ่อยู่บางมือก็ อยู่แม่ก็
โดยเดี๋ยวบัดนี้ยังคักได้เพิ่นแม่เพิ่นนำให้นำหน้าเนาะ
โดย
โดยทางน้องแดงก็สิได้อยู่ผู้เดียวแล้วบัดนี้
โดย
เพราะว่าน้องแดงก็บ่ได้ไปรับจ้างเพราะว่าอยู่เฮือน
โดย
ถ้าน้องแดงไปแฮงแตกแล้วบ่มีผู้หนึ่งเข้าท่า
อืม
โดย บัดเพิ่นมาสากก็มาสากน้ำน้องแดงบ่
สายยา
สากโทรศัพท์
บ่
โอ้เพิ่นสากอยู่ใช่ซะ
ผู้สาเฮือนแม่ประแคนผู้
โอ้
มึงเฮ็ดยังตูมมันน่ะ
ป้ากลางเว้นนี่กินข้าวแล้วบ่กลางเว้น
ยัง
ยัง
บ่ายยัง
ป้าตอนบ่ายบ่ายแล้วเดี๋ยวนี้ยังบ่ได้กินบ่
ยังแบบมันบ่อยากนะ
บ่อยากกินข้าว ฉันได้แต่งตัวพร้อมนะ
จะเป็นอะไร
แบบบ่คิดอยากกินข้าวบ่แซ่บบ่
แม่น
โอ้ทางน้องเพิ่นกินข้าวบ่แซ่บบ่พี่น้องเนาะ แบบ อยู่แบบนั่นนะบ่ได้กันเนาะ
โดยอยู่เงียบ
เงียบเหงา
แม่
ปกติมีแบบพวก YouTube มาดินน้ำ
โดย
ลายก็เลยม่วนชื่นกินข้าวก็แซ่บเนาะ
โดย
น้องแดงกินฮอดเพิ่นบ่
เนาะ
โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะน้องแดงก็กินฮอดทุกๆคนที่ว่ามาหาน้องแดง
โดย
ตอนนี้ก็อยากเงียบๆได้แล้วเนาะ
แม่น
โอ้ย มีแต่ยิ้ม มื้อนี้เจ้าเฮ็ดเวียกหยังได้มื้อนี้
เฮ็ดเวียกตักน้ำ กะล้างถ้วย แล้วกะปัดเฮือนปัดซาน
โอ้ ตักน้ำเข้าโอ่งห้องน้ำบ่ โดย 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 แต่ปัดเดิ่นปัดหยังนี่แหละเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันอยู่สะอาดสะอ้าน อันนี้ก็บัดสินั่งเจ้าคือบ่เอาสาดออกมาปูเนาะ ปูแป้นนี่ มันจั่งบ่ อันบ่เกาะส่งเกาะหยังเด้
เฮาก็ยังบ่ฮู้
โอ้ เจ้าต้องเอาสาดมาปูเด้อ บัดนี้นะ เวลาเจ้าสินั่งเจ้าเอาสาดน่ะมาปู มาปูนี่ สาดผือนะ
โดย
ปูก่อนแต่เจ้าจั่งนั่ง มันจั่งบ่อัน เด็กตะปูจั่งบ่เกาะแบบนี้ นี่เด็กตะปูแบบนี้ แล้วมันจั่งบ่เกาะ เวลากินข้าวก็อยู่นี่บ่
แม่น
โอ้
กินข้าวก็อยู่นี่
โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นตกเตียง อ๋อ
เตียงเฮือนเพิ่นบ่
ฮะ
ตกเตียงเฮือนเพิ่นบ่
แม่นนะวะ โอ้ ใช้โทรศัพท์นะ
น้องลิ้น
น้องลิ้นบ่
ลิ้นเกม
โอ้
แบตข่อยเบิด
แบตเบิด โอ้ย
ก็บ่ได้สากซ้ำเพิ่นว่า
น้องแดงสากแล้วบ่ของน้องแดง
เฮาสากเต็มแล้ว เฮาบ่ได้ลิ้น
หากบ่ได้ลิ้นบ่ โอ้
ข่อยบ่ได้ลิ้น
บ่ได้ค่อยลิ้นเนาะ เพราะว่าน้องแดงเพิ่นก็ต้องพยายามแบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไป
แม่น
แบบถ้าเฮาลิ้นแบบนี้เนาะ น้องแดงก็ดีคือกันเนาะ ถ้าว่าน้องแดงลิ้นโทรศัพท์หลายมันก็สิเป็นเสียผู้เสียคน
แม่น
โดยบ่ฮู้จักเวียกจักงาน
โดย
โดย แต่ละมื้อนี่นึกเทื่อน้องแดงงานนี่น้องแดงต้องหัดเฮ็ด
โดย
เวียกเฮ็ดงานเนาะ โดย คือสมมุติว่าอ่างแตกไปนั่นเนาะ เจ้าก็อันว่าเจาะอันให้มันเป็นรู แล้วเจ้าก็เอาดินถมแล้วก็ปลูกผักบัวใส่
โดย
เด้อ แปลว่าแอ่งแตกมันจั่งบ่อันว่าถิ่มซื่อๆ
แม่น
โดย ต้องแบบว่าปลูกใส่โลด
โดย
เอาผักน้อยผักบัวก็ได้ ผักหอมก็ได้
โดย
มีอยู่บ่นายผัก
มีแล้ว
โอ้ คันบ่มีเอื้อยสิเอามาให้
บ่ เขามี พอมีแล้ว
โดย แล้วเจ้าแบบเจาะเป็นรูเด้ แล้วก็เอาขี้ดินถม แล้วก็อันว่าเอาผักหว่านใส่ คันมีสิปลูกผักอันหอมก็หว่านใส่ หรือว่าสิปลูกผักบัวก็เอามาปลูกเลย แล้วก็
โดย
เฮาก็หดน้ำมันเอา
แม่น
แล้วก็เวลาถ้าฝนตกมามันก็สิหัวลงเลยหั้นนะ
โดย
แล้วก็น้องแดงจั่งแบบบัดสิใส่แจ่ใส่หยังก็ไปเด็ดเอาสำบาย
แม่น
เด้อ
โดย
โดย โดย เจ้าต้องหาเอาแบบกระซ้ำมันยังเตะก็ได้ ถ้าอยากได้หลายหั้นนะ คุมันยังเตะกะบ่มีบ่
บ่มี
โอ้ เวลาแบบนี้นะ ถ้ามีแบบปุแตกบ่ มันยังคุแตกบ่ มันยังของที่แตกนะ น้องแดงบ่ต้องถิ่มเด้อ บ่ต้องถิ่ม แบบว่าเฮาจั่งใช้เป็นประโยชน์ ให้แบบปลูกผักปลูกหญ้ามันสำบาย
โดย
เฮาจั่งงบประมาณเฮาเนาะ จั่งบ่ได้ซื้อ โดย แม่นหยัง เพิ่นว่าหยังน้องแดง ให้น้องแดงพากย์ให้ฟังแล้วบัด
น้องๆ แล้วน้องๆ เฮาอยากตีกัน
โอ้ แล้วน้องแดงเป็นคนห้ามบ่
แม่น
โดย เอา น้องแดงใหญ่เลยเด้ เป็นเอื้อยแล้วก็ต้องห้ามน้องเนาะ
แม่น
แบบน้องฮ้ายกันตีกันกับน้องแดงก็ต้องบอก คอยบอกน้องว่าอย่าฮ้ายกันตีกัน
แบบนั้นแหละ
โดย โอ้
น้องเฮาน่ะตีแก้มใส่เฮา
โอ้
เลยรีดใส่พร้อมหั้นนะ
เออ โดย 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 สุดแต่ลาวอยากเว้าเนาะน้องแดงเนาะ แม่น แต่ว่าลาวก็เว้าบ่ได้ โดย ลาวก็ฟังเฮาเว้าอยู่เนาะ ฟังปากเฮาเป็นคนเว้าหั้นนะ โดย ว่า กะลาวมาดินสิกะไคกว่าบ่มีหมู่อยู่เนาะ โดย อ้าว ถ้าบ่ถามน้องแดงอีกก่อน บ่ทันกินข้าวบ่มีของกินบ่
มี
โอ้ย โอ้ มีแต่ยังบ่อยาก
แม่น
โดย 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 ได้หยังกับข้าวมื้อนี้
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง โดย ทอดไข่
บ่
คือบ่ทอดไข่
เฮาบ่มีไข่
โอ้ ไข่เบิดแล้วบ่ โอ้ย เฉพาะเพิ่นจังว่ากินข้าวบ่แซ่บ ไข่เพิ่นเบิด <laughs> โดย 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 อ่ะเนาะ ทางสาวแก้วก็แนะนำให้น้องเพิ่นว่า แบบว่าวิธีอันบ่อนที่ปลูกผักหั้นนะเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้สาวแก้วก็ได้เว้าแล้วเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นว่ามันดินบวม สาวแก้วว่าให้ปลูกใส่ไม้ฮ้างเนาะ ใส่ฮ้างแบบว่าซ้ำแตกบ่
แม่น
คุแตกบ่เนาะ แบบของที่แตกนะ แบบว่าบ่ให้มันเสียเนาะ บ่ให้ถิ่มไปละละ เฮาก็ต้องขุดดินมาปลูกใส่
โดย
เป็นรากนี่มันต้องผักบัว
แม่น
โดย ปลูกผักบัวใส่เด้อน้องเด้อ
โดย
มามื้อใหม่จังว่าน้องแดงเฮ็ดตะบ่
เฮาก็ฟังเบิ่ง เฮาก็อยากปลูกบ่เป็นปานใดหั้นนะ
ปลูกบ่เป็นบ่
โดย
โดย ฟังเบิ่งมื้อใหม่เอื้อยสิมาสอนเด้อ
โดย
โดย โดย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่สิปลูก
โดย
ปลูก แม่บ่ปลูกก็
น้องแดงปลูกบ่เป็นบ่
แม่น.
โดย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องแดงเพิ่นยังปลูกแบบปลูกผักปลูกหญ้าบ่เป็น เฮาต้องได้คอยบอกคอยสอนน้องไป
โดย.
โดย ก็อย่าฮ้ายเด้อ ทางเอื้อยแบบ เอื้อยบอกแบบนี้นะ
โดย บ่ฮ้าย โดย ดีใจแล้ว
โดย เพราะว่ามีคนแนะนำเฮาเนาะ
แม่น.
โดย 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 ทางน้องแดงเพิ่นก็ยังบ่เคยปลูกผักปลูกหญ้าจักเทื่อ โดย เคยเห็นแต่แม่เฮ็ดเนาะ
แม่น.
โดย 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 คั่นกะทางเอื้อยกะสิได้ขอโตกลับก่อนเด้อซะเด้อ
โดย.
โดย ให้น้องหากินข้าวกินน้ำซะเนาะ
โดย.
โดย กลับก่อนเด้อ โดย สบายดี บ๊ายบาย อยู่ดีมีแฮงเบิดคู่ผู้คู่คนเด้อ โอเคเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้สาวแก้วกะมาโอ้มาลมนำน้องแดงน้อยเพิ่นเนาะ สาวแก้วมาแนะนำทางน้องแดงน้อยเพิ่นให้ปลูกผักปลูกหญ้าพ่อพี่น้องเนาะ โดยทางสาวแก้วว่าน้องแดง แนะนำน้องแดง น้องแดงเพิ่นว่าบ่มีบ่อนปลูกเนาะ เพราะว่าพื้นที่นี่กะแบบว่าถ้าฝนตกมาก็ดินบวม สาวแก้วก็ได้เหลียวเห็นมาเห็นแอ่งแตกนี่พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวแก้วเลยแนะนำให้น้องเพิ่นเจาะออก แล้วกะขุดดินใส่ แล้วกะปลูกผักใส่ พืชผักใส่เนาะ มันจั่งแบบว่ามีผักมีหญ้ากินพ่อพี่น้องเนาะ แบบเวลาใส่แจ่วใส่หยังกะหากินสบาย โดย เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย มานี้เนาะ ทางสาวแก้วก็ใส่ขอโตกลับก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดย ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อเนาะ โดย มานี่สาวแก้วก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะ พ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี.